ครับพบกับช่างเอ๋ทำได้นะครับ คลิปนี้ก็ เป็นชุดบ้านสวนนะครับ ก็ขนาดพอสมควรนะครับ ราคา 75,000 บาทนะครับ ประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์580 วัตต์ 7 แผงนะครับอินเวอร์เตอร์ 6.2K แบตเตอรี่ลิเธียม 200 แอมป์ครับชุดนี้อยู่ที่ เชียงใหม่ครับแม่แจ่มครับอาจารย์ ท่านหนึ่งได้สั่งซื้อกับช่างเอไปครับช่างเอเซค่าครับ
เอานะครับตอนนี้ อินเวอร์เตอร์ 6.2 กิโลวัตต์นะครับใช้แบตเตอรี่ลิเธียม 48 โวลต์ 200 แอมป์นะครับที่ซื้อจากช่างเอ ตอนนี้ติดตั้งบ้านสวน รอในอนาคตก็จะทำ ติดตั้งแอร์อีก2ตัวนะครับใช้ระบบ วางภายในบ้านให้ถาวรมั่นคงนะครับตอนนี้ 8-90% นะระบบไฟ เปิดทุกดวง นะครับเปิดทุกดวง ใช้ได้หมดเครื่องสว่านอะไรทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ระบบภายใน ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับใช้ได้ตามปกติ ปลั๊กหุ้ย สะดุ้งเลยนึกว่าอะไรประตูเปิดครับ <laughs> อ้าวนะครับผม ตอนนี้ทุกดวงใช้ได้ตามปกติหมดนะครับแสงสว่างภายในห้องน้ำนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้ อันนี้คือมาตรฐานนะครับไฟจากฟ้าระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริด off grid นะครับ 6.2 กิโลวัตต์นะครับติดตั้งเอง นะครับติดตั้งเองราคาประหยัดครึ่งต่อครึ่งจากปกติราคา 170,000 บาทนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณทีมงานช่างเอ๋ทำได้นะครับที่ให้ แรงบันดาลใจในการทำครั้งนี้ด้วยระบบภายในบ้านทุกอย่างชั้นล่าง ก็ ใช้ได้หมด นะตอนนี้เวลาค่ำนะครับแผงตอนนี้ผมยังเหลืออีกหนึ่งแผงที่จะ ดำเนินการมาติดตั้งสั่ง Shopee Lazada กำลังเดินทางอีกวันสองวันจะถึงนะครับ ตอนนี้ก็ข้างล่าง เหมือนกันใช้ได้ตามปกตินะครับเหมือนกับไฟ นี่เลยนี่เปิด ทุกหลอดนะครับห้องน้ำอะไรทุกอย่าง นะครับอันนี้จะติดเครื่องซักผ้านะครับใช้บ้านสวน ตรงนี้นะครับห้องเก็บของอ๋อ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ เราไม่ได้ง้อไฟหลวงนะครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ครับผมสวัสดีครับ